เราจะเห็นว่าหน้าตา Merch ผมเนี่ย เขาเปล่าๆเนี่ยหน้าตามันแปลกๆนะครับ ไม่เหมือนที่ผมโชว์ยอดหรือโชว์อะไร เพราะว่ายังไม่ได้ติดตั้ง Add On อยู่ 2 ตัวนะครับ Add On ที่จำเป็นนะครับจำเป็นมีอยู่ 2 ตัวที่ผมใช้หลักๆ ก็คือ 1 นะครับ ตัว Pretty Merch นะครับ Pretty Merch for Merch by Amazon นะครับ ตรงนี้มาที่ App Store นะครับ มันจะใช้ได้เฉพาะนะครับ เฉพาะของ Chrome เท่านั้นของเบราว์เซอร์ของ Chrome เท่านั้นของ Google นะครับ และอีกอันหนึ่งคือ Productor for Merch by Amazon นะครับ ถ้าติดตั้ง 2 ตัวนี้ก็โอเคละ อันนี้คือหน้าตา Account เปล่าๆนะครับ พอเราติดตั้งผมจะเริ่มติดตั้งจากตัวนี้ก่อนนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ กด add extension นะครับ มันกำลังลงนะครับ อันนี้ลงละเรียบร้อย แล้วก็กดอีกอันหนึ่งนะครับ เพิ่มใน Chrome มันใช้ได้เฉพาะ Chrome เท่านั้นนะ ต้องบอกว่าเราไปเปิดเบราว์เซอร์อื่นมันใช้งานไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราใช้ Chrome ดีกว่านะครับ มันกำลังตรวจสอบและติดตั้งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว พอติดตั้งเรียบร้อยปุ๊บ เราเข้าที่ Merch ของเราครับ Account Merch ของเรา แล้วก็กด refresh ครับ มันก็จะให้เราใส่อีเมลนะครับ ใส่อีเมล ใส่ password ของเรานะครับ ที่ผมไม่ได้เซฟไว้ ก็ อีเมล password นะครับ แล้วก็กด sign in ผมว่าแล้วภาษาผมเปลี่ยน ดูเรื่องภาษาด้วยนะครับ เวลาล็อกอินไม่ได้ อันนี้ล็อกอินเข้าไปแล้ว เห็นไหมว่ามันติดตั้ง extension ติดตั้งตัว Pretty Merch ขึ้นอันดับแรกนะครับ มันจะขึ้นมาเมื่อกี้เราจะมี4ตัวนะครับ 4 ฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วอันนี้คือ Pretty Merch มาปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้า dashboard ของเรานะครับ แล้วก็ไอตัวที่เป็นสัญลักษณ์รูปแบบนี้นะครับ เป็น Productor นะครับ Productor ตัว Pretty Merch เนี่ยผมเอาไว้ดูยอดขายในแต่ละวันนะครับ มันจะดูง่ายกว่าไอตัวนี้นะครับ ไอตัว dashboard ที่มันอยู่ของ Merch by Amazon เนี่ย มันจะดูแบบ last 7 วันอะคือหมายความว่า ตัวเนี้ยคือมันดูในระยะ 7 วัน แต่ถ้าเป็น Pretty Merch เนี่ย มันจะเช็คได้เป็นรายวันว่า วันนี้เราขายได้เท่าไหร่เห็นไหมมันมี today sale เห็นไหมวันนี้เราขายได้กี่ตัวเนี่ย yesterday วันที่เมื่อวานขายได้กี่ตัว last day 7 วันขายได้กี่ตัว เดือนนี้ขายได้กี่ตัว แล้วก็เดือนที่แล้วขายได้กี่ตัว แล้วสิ่งสำคัญคือผมมาดูเรื่อง all time ครับว่า มันขายได้รวมทั้งหมดกี่ตัวแล้ว ถ้าเกิดเราไปนั่งนับเองอ่ะมันจะปวดหัว อันนี้อำนวยความสะดวกเรื่องตรงนี้ ถ้าสำหรับผมนะ แต่ว่ามันก็มีฟังก์ชันที่เป็น Analytics นะครับไอ้พวกนี้ก็สามารถที่เช็คได้ Product ว่าลงอะไรไปแล้วนะครับ แล้วก็ Research อันนี้ถ้ามันจะเป็นโปรเท่านั้นนะครับ ราคาโปรก็ราคาแพงอยู่เหมือนกัน ถามว่าแพงไหมก็ประมาณ9เหรียญ10เหรียญนะ ผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้ของฟรี อันนี้ add-on เป็นของฟรีนะ แล้ว Productor เอาไว้ทำไม Productor เนี่ยส่วนใหญ่เอาไว้ research นะครับ Productor ก็มากด dashboard ตรงนี้ครับ ข้อดีของมันคือผมเอาไว้ใช้ หลักๆนะ ผมเอามาใช้หาเทรนสินค้า นี้ พอปุ๊บนะครับ หน้าตามันก็พอเราเข้ามา dashboard ฝั่งของ Productor เนี่ย หน้าตามันก็จะประมาณนี้ มันก็จะบอกว่า ลงไปกี่ตัวแล้วขายได้ today เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเหมือนกันเหมือน Pretty Merch เหมือนกันแล้วที่จริงอ่ะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แต่ผมถ้ามันฟรีอ่ะผมใช้ทั้งคู่นะฮะผมใช้ทั้งคู่ ผมจะมาถ้าประโยชน์สุดของมันอ่ะผมจะมาใช้ Google Trend ข้างล่างนี้ครับว่ามันมีเทรนอะไรอยู่เห็นไหม Google Trend Google Trend แบบ Real Time แต่ไอ้สองตัวนี้ไม่เท่าไหร่มาเลื่อนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้คือ Google Trend แบบ Relate เกี่ยวกับ T-shirt อย่างเดียวเลยว่ามันมี T-shirt อะไรที่มีความน่าสนใจอยู่ตอนนี้เห็นไหม มันก็จะมีแบบบอกอะ T-shirt ไหนน่าทำอะไรไม่น่าทำแต่พวกเนี้ยแนะนำให้เช็ค trademark ดีๆ เพราะว่ามันเป็น เทรนครับ มันเป็นเทรนเพิ่งมาเห็นไหมเทรนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี้ย อันเนี้ยถ้าส่วนตัวผมใช้ประโยชน์ตรงนี้ แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ผมเอาไปใช้ประโยชน์คือไอ้พวกอีเวนต์ครับ ตรงเนี้ย upcoming event เนี่ย พวกเนี้ยเป็น national day หรือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ ๆ ที่กำลังจะมาถึง มันจะบอกว่าเนี่ย สีแดงเนี่ย1 week นะ อันนี้สีเหลืองเนี่ย3 week 6 week นะ หรือมากกว่า6 week 1เดือนก็ประมาณ4 week นะฮะ4สัปดาห์ ดังนั้นเนี่ย พวกเทรนเนี่ย พวก seasonal พวก อีเวนต์พวกเนี้ยมันต้องทำก่อนหน้านั้นนะประมาณเดือนหนึ่ง2เดือน ดังนั้นเอาตัวนี้เป็นประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับ เอาไว้ทำประโยชน์ได้เหมือนกัน แต่เช็คอย่างที่อื่นก็ได้ครับ เช็คอย่างที่อื่นก็ได้ แต่ไอตัวเนี้ยมันมีความสำคัญถ้าสำหรับผมนะ แต่คนอื่นเนี่ยอาจจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะผมอ่ะจะใช้เป็นเรื่องของการ research สมมุติว่าผมจะ research เนี้ยผมใช้ Productor ในการ research อย่างเช่นคำว่า baby shower ผมก็พิมพ์ใน Google แล้วก็คลิกขวาครับ Productor แล้วก็ Research Research มันจะเข้าไปหาสินค้าที่เป็น Merch by Amazon ให้เราทันทีทันใดเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมใช้เป็นตัวหลักในการทำงานณปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ของใครของมันคือ Add On ที่สำคัญที่จำเป็นต้องใช้อ่ะนะ มีติดไว้ก็ดีนะครับ ไม่ใช้ก็ได้ไม่ได้ว่า แต่ผมส่วนใหญ่ผมใช้นะครับอ่ะเป็นการแนะนำ Add On ที่เอาไว้ใช้งานนะครับ โอเค